เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่าง ประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป 1955
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ เรามาซ่อมพัดลมตั้งโต๊ะ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งโต๊ะยี่ห้อฮาตาริ รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ข้างหลัง จับหมุนจับหมุนอ้าวข้างหลังก็ไม่มี ข้างหลังก็ไม่มีนะอ้าวดูที่ตูดจับตูดจับตูดดูตูดดูตูดอึ๊บ ต้องอยู่ที่ตูดแน่นี่ไงเจอแล้ว นะรุ่นมันอยู่ที่ตูดนะฮาตาลิพัดลมตั้งโต๊ะ16นิ้วขนาด400 mm รุ่น HT 7774นะรุ่นนี้นะ400 mm ก็16นิ้วนะ16นิ้ว โอเค อาการเจ้าของบอกว่าไม่หมุนนะ ไม่หมุนเดี๋ยวช่างทวีปจะเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะเป็นอาการไม่หมุน อย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเอาเสียบปลั๊กก่อนนะเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วกด speed เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งไม่หมุนนะไม่หมุนแต่ไฟสว่างนะไฟสว่าง speed เบอร์หนึ่งไฟสว่าง ต่อไปเบอร์สอง เบอร์สองก็ไม่หมุนนะไม่หมุน ไฟสว่างนะไฟสว่างเราลองเบอร์สามเถอะนะ เบอร์สาม เบอร์3ก็ไม่หมุนนะ ไม่หมุนไฟสว่างนะไฟสว่าง โอเคปิดสวิตช์ก่อนปิด เอาละนะ เดี๋ยวเราปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์ ถอดปลั๊กนะปลอดภัยไว้ก่อนนะ <laughs> อย่าประมาทชนนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน โอเคนะพัดลมไม่หมุนแต่ว่าหลอดไฟสว่างนะ เราก็สันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่า สายไฟนะที่เข้าพัดลมนะ ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา สวิตช์นี่สวิตช์ที่กดนี่ ก็ไม่มีปัญหานะสวิตช์ดีใช้ได้นะไม่มีปัญหานะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบนะแกนมอเตอร์นะ เดี๋ยวเราจะถอดออกให้หมดเลยนะเพื่อที่จะตรวจสอบ ระบบหมุนนะว่า มันปัญหามันเกิดจากอะไรนะ เกิดจากมอเตอร์หรือเกิดจากระบบหมุนระบบแกนนะ ก่อนอื่นเราจะเอากระจังครอบใบพัดลมด้านหน้านี่ออกก่อนนะวิธีเอาออกมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ แต่นี่ตัวล็อกเสียนะตัวล็อกมันแตกหักไปนะเนี่ยนะตัวล็อกมันหักออกไปเห็นไหมเนี่ยไม่มีนะ มันหักออกไปนะเดี๋ยวเราก็งัดออกมาเลยนะเนี่ยงัดออกมาเลยนะงัดออกมาเลยมันหักไปง้างมาเลยนะออกมาละนี่ออกมาละอ้าวหลุดออกมาเลย <laughs> นะ งัดที่เดียวออกมาเลยโอ้โห อะไรจะปานนั้นนะโอเค ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ ต่อไปจุกล็อกใบนะเวลาเอาออกหมุนตามเข็มนาฬิกานะหมุนมาทางนี้นะหมุนมาทางนี้ เอามือจับใบไว้นะ เอามือจับใบไว้อีกมือนึงก็หมุนออกมานะหมุนออกมา เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะ เราก็ดึงใบออกมานะเอามือกดแกนไว้นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งกดแกนไว้นะกดแกนแล้วก็ พร้อมกับดึงใบออกมานะ นะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อไปนะ แหวนล็อกกระจังใบพัดลมด้านหลังนะ เวลาเอาออกนะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ออกมาแล้วออกมาแล้วดึงออกมาเอาละออกมาแล้ว ต่อไป น็อต3ตัวนะ ขันออกมา 1 สอง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สามเอา แล้วก็ดึงออกมาเลยนะดึงฝาครอบด้านหน้ามอเตอร์นะออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไป สลักล็อกใบ นี่นะสลักล็อกใบนะสลักล็อกใบเอาค้อนตอกนะ ค้อนตอกแล้วเอาคีมดึงออกมานะมือจับแกนไว้นะมือจับแกนไว้ค้อนนะตอกเลยนะ ใช้คีมดึงออกมานะใช้คีมดึงออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไปจุกดึงสาย นะจุกดึงสายนะมีน็อตอยู่นะขันออกมา เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วต่อไป น็อตยึดฝาครอบมอเตอร์นะน็อตยึดกะโหลก ขันออกมา เอาละนะออกมาเลยนะดึงมาเลยนะ ต่อไป น็อตยึดแคป น็อตยึดแคปขันออกมา เอาละ น็อตยึดแคปนะนี่เหล็กทวงนะเหล็กทวงออกมาด้วยนะเหล็กทวง ต่อไปนะ ลวดยึดสายแคปนะ ยึดเอาไว้เพื่อไม่ให้มันรุงรังนะแล้วก็แก้มา ออกมาแล้วนะ น็อตยึดสายแคป นี่นะ น็อตยึดสายแคปนะขันออกมาก่อน เอาละออกมาแล้ว ต่อไป น็อตยึดก้านสายนะน็อตยึดก้านสายขันออกมานะขันออกมา เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไปนะกระปุกเฟืองทรายนี่กระปุกเฟืองทรายนะ มีน็อตอยู่2ตัวนี่1 2นะขันออกมา หนึ่ง เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไปนะจับพัดลมนอนลงนะจับนอนจับนอนนะมันยืดมานานแล้วนะจับนอนจับนอน อ้าวละนะช่างทวีปก็ได้จับพัดลมนอนลงแล้วนะจับพัดลมนอนลงแล้วนอนแล้วนะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะเปิดฝาครอบสเตเตอร์นะ มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะเนี่ยนะ1 2 3นี่3นะแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่4ทั้งหมด4ตัวนะ4ตัว 1 2 3อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอาละ4นะออกมาแล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราก็ เปิดฝาครอบมาเลยนะ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว นะดึงแกนพัดลมออกมาเลยนะแกนพัดลมดึงออกมาเลย เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะ นะเรามาดูแกนกันสินะ แกนพัดลมนะเนี่ยมันไหม้นะดำปีเลยไหมเนี่ยนะ มันไหม้มันไหม้ นะแต่ดูแล้วก็ยังไม่สึกนะ แกนพัดลมยังไม่สึกเท่าไหร่นะเนี่ยนะ ยังไม่เป็นคลื่นเลยนะยังเรียบดีอยู่เลยนะยังเรียบดีอยู่เลยนะ เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายขัดหน่อยนะกระดาษทรายขัดหน่อย นะข้างหลังก็ยังไม่สึกนะแกนก็ยังไม่สึกเนี่ยนะยังใช้ได้อยู่นะ ส่วนนี้ก็ ผ้าสักหลาดก็ยังไม่ฉีกขาดเนี่ยยังดีอยู่เลยนะเนี่ยยังดีอยู่เลยเพียงแต่มันแห้งเห็นไหม ผ้าสักหลาดมันแห้งนะมันก็เลยเกิดความร้อนไม่มีน้ำมันไปหล่อลื่นนะวิธีใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็จะเอา บูทรองแกนออกก่อนเนี่ยนะ บูทรองแกนออกก่อนนะเพื่อสะดวกในการขัดนะเนี่ยนะเพื่อสะดวกในการใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็เอาออกมานะออกมาออกมาแล้ว นะอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้บูทด้านหลังนะแล้วก็ดึงออกมา นี่ช่างทวีปก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1200 นะ ละเอียดหน่อยนะยิ่งละเอียดยิ่งดีนะ แล้วก็ใช้กระดาษทรายเนี่ยนะเบอร์ 1200 นะหยอดน้ำมันไปหน่อยนะเนี่ยนะ เวลาขัดมันจะได้ลื่นนะ เนี่ยนะ เนี่ยเวลาขัดจะได้ลื่น นะจะได้ลื่นออกง่ายนะออกง่าย เนี่ยขัดไปนะขัดไป หมุนไปนะขัดไป เอานะขัดให้ไอ้ที่มันดำๆที่มันไหม้ออกนะ เนี่ยไม่ต้องขัดมากนะเดี๋ยวมันจะสึกเยอะนะเดี๋ยวจะสึกเยอะ เอาละเสร็จแล้ว นะ ด้านนี้เสร็จแล้วนะด้านหลังมั่งด้านหลังมั่งนะก็เหมือนกันนะแล้วขัดไปนะ ขัดพอให้มันหมดรอยนะไม่ต้องขัดมากนะไม่ต้องขัดมาก เอาละเนี่ยแค่นี้ก็พอนะ แค่นี้ก็พอเดี๋ยวใช้ทินเนอร์เช็ดนะเดี๋ยวช่างทวีปจะใช้ทินเนอร์เช็ดนะ ใช้ผ้าชุบทินเนอร์นะผ้าชุบทินเนอร์ นะผ้าชุบทินเนอร์แล้วก็เช็ดไป นี่สะอาดแล้วเห็นไหม ขาวแล้วด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะ ด้านหน้า เอาละ เงาวับ เห็นไหม เห็นไหมสะอาดแล้วนะขาวแล้วนะขาวแล้วนี่สะอาดแล้วนะ สะอาดแล้วสะอาดแล้วนะโอเคนะแล้วก็ใส่ปอกไป นี่ปอกอยู่ด้านหน้านะใส่ไปปอกตรงแกนพัดลมนี่ใส่ไป นี่ นะด้านหลังใส่ด้วย นี่นะใส่ไป โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะแล้วก็ขัดแกนเรียบร้อยนะต่อไปนะฝาครอบนี่ฝาครอบ ดูตีบูทนะนี่ ผ้าสักหลาดยังดีอยู่เลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะใช้คัตตันบัตนะสำลีนะจุ่มทินเนอร์ทำความสะอาดหน่อยนะทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะ ชุบทินเนอร์ แล้วทำความสะอาดบูทเนี่ยนะรูบูทมันสกปรกนะ มันไหม้นะ มันแห้งนะผ้าสักหลาดแห้งนะ มันก็เกิดความร้อนนะมันก็เสียดสีกับแกนพัดลมนะ ทำให้ไหม้
ใช้ไฟฟ้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
เอาละนะเรียบร้อยนะ หยอดน้ำมันนะหยอดน้ำมันหล่อลื่นนะ ผ้าสักหลาดมันแห้งนะแล้วก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นไป นะ หยอดให้ชุ่มโชกเลยนะ เนี่ย ให้ชุ่มแล้วก็โชกนะ ชุ่มแล้วก็โชกเขาเรียกว่าชุ่มโชก <laughs> นะ เขาเรียกว่าชุ่มโชก เอาละนะ เอาละทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะให้มันซึมเข้าผ้าซับน้ำมันนะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปทำอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งนะเราก็มาทำอันนี้อีกอันหนึ่งนะ ค่อยๆยกนะเนี่ย ระวังสายมันขาดนะ ระวังสายข้อต่อมอเตอร์เนี่ยสายไฟเนี่ยมันจะขาดนะค่อยๆดึงนะค่อยๆเอาออกมานะ เอาละ นะ เอาละนะ ใช้สำลีนะชุบทินเนอร์นะ เช็ดทำความสะอาดป่ะ ด้านนี้ด้วยนะ ด้านนอกนี้ด้วย เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็หยอดน้ำมันเลยนะ หยอดน้ำมันเลยหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันให้ชุ่มโชกเลยนะให้ชุ่มแล้วก็โชกเลย เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะประกอบเข้าที่เดิมเลยนะประกอบเข้าที่เดิมเลย ประกอบเข้าที่เดิมเลย ระวังนะระวังลวดทองแดงมันขาดนะระวัง เอาละนะเข้าที่แล้วนะเข้าที่แล้ว ทุ่นนะใส่ทุ่นไป อ๋อเดี๋ยวก่อนใส่นะน้ำมันหยอดหน่อยนะน้ำมันหยอดแกนหน่อย นี่นะหยอดไปนะหยอดแกนหน่อยนะมันจะได้ลื่น นะหยอดแกนหน่อยหยอดแกนหน่อย นะเอาทางปลายลงนะเอาทางสลักล็อกใบนี่ลงนะ เอาละ เรียบร้อยต่อไป หยอดน้ำมันด้านหลัง นะหยอด ฝาครอบนะใส่ไป อันนี้อยู่ด้านบนนะอยู่ด้านบน ดูรูให้ตรงนะ ดูรูให้ตรง เอาละ ตรงแล้ว นะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหม นะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ ต่อไปนะ น็อต4ตัวนะ ขันน็อต4ตัวนะน็อต4ตัว ยังไม่ต้องขันแน่นนะ พอมัน ตึงก็หยุดเลยนะ เอาละถึงแล้วนะหยุด อีกตัวหนึ่งใส่ตรงข้ามกันนะใส่ตรงข้ามกันนะตรงข้ามกัน เอาละ3พอตึงหยุดเลยนะเอาหยุด ต่อไปตัวที่4ขันตรงข้ามกันนะตรงข้ามกันตรงข้ามกัน เอาละ ดูซิเป็นไง ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดโอเคขันแน่นเลยนะขันแน่นเลย เอาละแน่นแล้วแน่นแล้วเป็นไง ลื่นปื๊ดเลยเห็นไหม ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ ลื่นปื๊ดโอเคต่อไป กระปุกเฟืองทราย นี่นะกระปุกเฟืองทรายใส่ไป น็อตยึด2ตัวน็อตยึด2ตัว 2เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ต่อไปนะยกพัดลมตั้งขึ้นมาเลยนะตั้งเลยตั้งเลยนะมันนอนมานานแล้วนะจับตั้งจับตั้งนะ เอาละนะช่างทวีปก็จับพัดลมตั้งขึ้นมาแล้วนะต่อไป นะก้านทรายนี่ก้านทรายนะใส่ไปนะก้านทรายน็อตยึด นะ น็อตยึดน็อตยึดก้านทราย เอาละนะ เอาละนะ น็อตยึดก้านทรายเรียบร้อยต่อไป นะต่อไปนะเราก็จัดสายพัดลมให้ดีนะ จัดสายพัดลมให้ดี เอาเข้าร่องนี่มันมีร่องอยู่นะแล้วก็มีแหวนยางเนี่ยนะ กันไม่ให้สายโยกเยกนะเนี่ย เอาใส่ไป เอาละนี่เรียบร้อยเห็นไหม เอาเข้าร่องเรียบร้อยนะสายจะได้ไม่โยกเยกนะสายทองแดงจะได้ไม่ขาดเนี่ยสายไฟจะได้ไม่ขาดนะมันล็อกอยู่โอเคนะตรงนี้ นะตรงนี้มีเข็มขัดรัดนะเข็มขัดยึดสาย นะเป็นเข็มขัดยางนะยึดสาย นะ น็อตยึดน็อตยึด เอาละเรียบร้อยเรียบร้อย เหล็กทวงนี่นะใส่เหล็กทวงไปก่อนนะเหล็กทวงครอบไปนี่ แคป แคป น็อตยึดแคป ใส่ไป เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ สายแคปมัดให้ดี มีลวดนะลวดยึดนี่ใส่ไป เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไป สลักล็อกใบนี่สลักล็อกใบนะนี่สลักล็อกใบใส่ไป ค้อนตอกนี่เอามือจับแกนไว้นะมือจับแกนไว้แล้วก็ตอก เอาละ ฝาครอบฝาครอบนะกะโหลกกะโหลกใส่ไป น็อตยึด เอาละจุกดึงสาย จุกดึงสาย เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยจุกดึงสายเรียบร้อย ต่อไป ฝาครอบหน้ามอเตอร์ นี่นะใส่ไป น็อตยึด3ตัว 1 2อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง3เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป กระจังครอบใบพัดลมด้านหลังใส่ไป แหวนล็อกกระจัง ต่อไป ใบ จุกล็อกใบ ต่อไป ฝาครอบใบพัดลมด้านหน้าใส่ไป เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคต่อไปเดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบ ป้อนไฟเข้าไปที่นะว่าจะใช้ได้ไหมนะอาการไม่หมุนนะ เอาเสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้ว speed เบอร์หนึ่ง อ้าวเบอร์หนึ่งหมุนแล้วหมุนแล้วนะหมุนแล้ว ต่อไปเบอร์สองที่เบอร์สอง เบอร์สองก็หมุนเห็นไหมอ้าวเบอร์สามเบอร์สามดูเบอร์สามที่เบอร์สาม โชว์โอ้ยเบอร์สามก็หมุนนะ โอเคนะพัดลมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ